สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน โดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราได้พาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมสวนยางพารา ซึ่งเป็นแปลงที่เมื่อก่อนนี้ใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดนะครับ ไม่เคยติดใจเรื่องปุ๋ยอินทรีย์เลย แต่วันนี้ท่านได้เปลี่ยนแนวคิดมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเจริญอินทรีย์พันธุ์ของเรานะครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้รู้จัก คุณลุงเจ้าของสวนยาง นะครับ ซึ่งอยู่ที่ ตำบลบ้านปราสาทนะครับอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่าน รู้จักกับคุณลุงกับคุณป้าเจ้าของสวนยางได้เลยนะครับเรียนเชิญครับ
ชื่อ เทียนเปลี่ยนมณีคุณครับอยู่บ้าน เลขที่ 4 หมู่ 14 ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ลุงเทียนปลูกยางพารามากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่ 4
เข้าปีที่สี่
แล้วเมื่อก่อนคุณลุงเทียน
เริ่มปลูกแต่วันที่เท่าไหร่
ใช้ปุ๋ยอะไรครับ ในการปลูกยางพาราเนี่ยครับ
สูตร 15 15 นั่นแหละปุ๋ยสูตร 15 15 ของ กากระต่ายมั่ง ปุ๋ย เรือใบมั่ง
แล้ว ใช้เมื่อก่อนเนี่ย ต้นยางมันมีลักษณะแบบนี้ไหมครับ ต้นยางมันมีลักษณะเป็นยังไงครับ
มันไม่สวยเหมือนอย่างนี้หรอก เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันสวยดีมันงาม แล้วต้นมันก็โตด้วยดูใบก็รู้แล้วเนี่ยนะใบอ่ะ
ยางนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
วันที่เท่าไหร่บอก
ปลูกวันที่ 15 ของปี 48อ่ะเดือนกรกฎาคมปี 48
15 กรกฎาคมปี 48 พอหลังจากมาใช้เจริญอินทรีย์พันธุ์แล้ว คุณลุงเทียนเห็นการเปลี่ยนแปลงของลักษณะต้นยางเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็โตแล้วมันก็โตแล้ว มันก็ใหญ่
โตยังไง
แต่ก่อนผมก็ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปนั่นแหละไอ้พวกสูตร15 15อะไรพวกนี้แหละแต่ว่า ใบมันก็ไม่เขียว ยอดมันก็ไม่ถอดเหมือนที่ใส่ปุ๋ยนี่เนี่ยปุ๋ยนี่นะ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยของเจริญอินทรีย์พันธุ์นี่แหละตัวนี้ดีมากเลยก็ใส่เข้าไปดูต้น3 ปีเต็มเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนั่นเนี่ยนะต้นขนาดนี้นะต้นใหญ่มากเลย
ลุงเทียนใช้ในพื้นที่กี่ไร่ครับ
ก็ เกือบ200 ไร่เลยถ้าขาดก็ขาดไปนิดหน่อย
200 ไร่ที่ผ่านมานี่เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีประมาณกี่ตัน
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนต้นมันเล็กมันก็เราก็ไม่ต้องใส่เยอะไง ก็ประมาณ180 ไร่มันก็จะตกไปประมาณสัก ประมาณตันหนึ่งทั้งหมดแต่ก่อนนะ
พอมาเปลี่ยนใช้ปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์แล้วมันลดต้นทุนยังไงครับ
คือปุ๋ยนี่มันก็ใช้อยู่ในอัตราเดิมนั่นแหละแต่ว่าราคามันไม่เหมือนกันมันก็ลดมาเยอะเหมือนกันราคามันถูกกว่า
ราคามันถูกกว่า อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกร ให้หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เจริญอินทรีย์พันธุ์ยังไงบ้างครับกับสวนยางพารา
แล้วผมว่า
เราจะได้ไปเยี่ยมชมข้างในแล้วครับ
มันดีมากนั่นแหละปุ๋ยนี่ถ้าใคร อยาก ทำยางทำอะไรก็ ใช้ปุ๋ยตัวนี้แหละคือปุ๋ยที่ดีที่สุดเท่าที่ผมทดลองดูมาแล้ว ก็ไม่เห็นมีอะไรมากเนาะก็มีแค่นี้แล้วต่อ
เอาละครับเราก็จะเชิญทุกท่านนะครับเข้าไปสำรวจนะครับ เห็นการเจริญเติบโตไปดูลักษณะของลำต้นลักษณะของใบ นะครับที่ในสวนยางได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับคราวนี้ ผมก็ได้พาพี่น้องเกษตรกรนะครับเข้ามาเยี่ยมชมข้างในสวนยางพาราเลยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับคุณป้านะครับซึ่งเป็นภรรยาของคุณลุงเทียนนะครับผู้ซึ่ง เป็นคนมาเปลี่ยนแนวคิดของลุงเทียนจากการใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปให้มาเป็นปุ๋ยของเจริญอินทรีย์พันธุ์วันนี้ท่านก็ได้ เสียสละเวลานะครับมาให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับก็อยากจะเรียนเชิญคุณป้านะครับแนะนำตัวแล้วก็ประทับใจอะไรเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีแล้วมันเป็นยังไงนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อก่อนนี่ก็เห็นลุงแกปลูกยางนะแกก็ซื้อปุ๋ยคอกบ้างแล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีสูตร15สูตรอะไรของแกเราก็ไม่ค่อยรู้สูตรเนาะเพราะไม่ค่อยได้เข้ามาตรงนี้ทีนี้เห็นใส่ลงทุนก็ หลายหลายอย่างคือลงทุนทำหลายอย่าง ทีนี้พอซื้อปุ๋ยมาใช้ปุ๋ยเคมีไปเราก็เห็นต้นมันก็ไม่เห็นจะเป็นยังไงเนาะตั้งแต่ปีแรกๆมาน่ะทีนี้พอมาปีที่สองพอดีที่ฉันเข้ามาในเจริญโอสถนี่ฉันก็เลยบอกว่าเห็นปุ๋ยดีได้ยินพวกภาคใต้เขาบอกว่าปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์ใช้ยางอ่ะดีมากเลยทีนี้ฉันก็เลย ขนปุ๋ยมาบอกลุงบอกว่าใช้ปุ๋ยนี้เถอะดิฉันขนปุ๋ยมาลุงก็บอกว่า